สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ มาพ้อกันแบบหน้าตาที่บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์ บ่ได้เล่น AI แน่เนาะ เพราะว่าทางเพจใส่แต่ AI ซุมื้อนี้ แล้วก็มีใส่ฟิลเตอร์ หลายคนบอกว่าข้อยลืมหน้าเจ้าแล้วละ จำหน้ากันบ่ได้ว่าซั่น อย่าฟ้าวลืม มาพี่น้องเว้าข่าวสู่กันฟังจักหน้อยหนึ่งค่ะ เป็นข่าวที่บ่คาดคิด บ่อยากให้เกิด คือว่าเนาะ นั่นก็คือรถบัสพี่น้องคะ ของทีมงานวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุจั่งใด เกิดอุบัติเหตุยางแตกพี่น้อง ยางรถบัสแตกสองล้อเลยทีเดียว สองล้อหลุดออกมาสองล้อ รถยางแตกยางระเบิดสองล้อเนาะ หลุดออกมา ป๊าดพี่น้องเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ย ว่าซั่นเนาะ เพิ่นทำการแสดงแล้วจากทางบึงกาฬพี่น้อง ทีมงานเพิ่นกะเดินทางต่อเพื่อที่จะมาพักแรมอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะพี่น้องค่ะ คือมื้อนี้เป็นเวลาของการเดินทางเพิ่น มื้ออื่นจะทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้อง ก็คือเพิ่นจะเดินทางไปพักแรมอยู่ที่วัดกลางห้วยเม็กค่ะ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ปรากฏว่าเดินทางมาฮอดขอนแก่นพี่น้อง แถวขอนแก่นนี่ล่ะว่าซั่นเนาะ รถบัสคันหนึ่งนะคะ เป็นทีมงานเนาะ มีอาจารย์นักดนตรีมั้ง มีทีมงานนั่นล่ะพี่น้อง อยู่ในรถนะคะ ปรากฏว่ายางแตก ยางแตก ลากไปไกลพอสมควรพี่น้อง คือยางแตกนั้นหลุดออก ล้อหลุดออก ยางหลุดออกเนาะ แล้วรถนั้นก็เคลื่อนโตไป เพิ่นบอกว่าต้องขอบคุณ ขอบคุณผู้ที่ขับรถ มีสมาธิดีมาก มีสติดีแฮง คือตะโกนบอก ฮ้องบอกผู้ที่นอนหลับอยู่ในรถว่าให้ตื่นขึ้นมา ตอนนี้รถยางแตก แล้วเพิ่นก็ประคับประคองรถแบบว่าให้ทรงโตได้ พี่น้อง ให้ทรงโตได้ บ่มีการพลิกคว่ำ บ่มีอุบัติเหตุที่รุนแรงพี่น้อง ได้ยินว่าบ่มีไผได้รับบาดเจ็บอีหยังนะคะพี่น้อง คือรถก็มาจอด จอดแบบอยู่ในถนนนั่นล่ะ อยู่ทางนั่นล่ะเนาะ อยู่ฮิมทาง คือบ่ได้พลิกคว่ำ บ่ได้เป็นหยังพี่น้อง มีแค่ล้อรถ ยางรถแตกออก แล้วก็หลุดออกมาสองวง เอิ้นว่าสองวงเนาะพี่น้องเนาะ สองวงสองล้อนั่นล่ะนะคะ ก็คือถือว่าเป็นบุญพี่น้อง เป็นบุญอยู่ คือเกิดขึ้นเฉพาะกับในส่วนของรถเนาะ บ่ได้มีไผเป็นอีหยังน่ะนะพี่น้อง เพิ่นก็จะได้เดินทางต่อเพื่อที่จะมา พักแรมอยู่ที่วัดกลางห้วยเม็ก แล้วก็ทำการแสดงทางจังหวัดกาฬสินธุ์ในมื้ออื่นนะคะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องทางกาฬสินธุ์ค่ะ ไปเป็นกำลังใจเด้อมื้ออื่นเด้อ มื้อนี้เพิ่นก็อาจจะเดินทางไปพักแรมนั่นล่ะนะคะ อยู่ทางกาฬสินธุ์พี่น้อง ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอส่งกำลังใจถึงทีมงานของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่คู่สู่คนพี่น้องคะ คือบ่อยากให้เกิดดอกเนาะ คืออุบัติเหตุหลายคน หลังจากสาวน้ำยืนโพสต์ส่งข่าวนี่ละเนาะ หลายคนเพิ่นก็บอกว่าก็ต้องดูแลรถอย่างดีอีหยังจั่งซี้ แน่นอนอยู่แล้วพี่น้อง แน่นอนอยู่แล้ว เพิ่นใช้รถซุมื้อพี่น้อง ถามว่าดูแลดีบ่ ดูแลต้องดูแลอยู่แล้ว เชื่อแน่นอนว่าทุกคน ทุกวงหมอลำนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมีหน้าที่ดูแลตรวจเช็คของเพิ่นอยู่แล้ว แต่คำว่าอุบัติเหตุพี่น้อง มันก็เกิดขึ้นได้ คือว่าเนาะ เช็คจั่งใดดีปานใด ลางเทื่ออุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ขอให้บ่เกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงถึงขั้นมีผู้บาดเจ็บ มีผู้เสียชีวิตนั่นดีที่สุดแล้วล่ะเนาะ แล้วก็การที่เพิ่นมีสติ มีสมาธิ มีสติในการใช้รถ ในการขับรถ ยามเกิดอุบัติเหตุ เพิ่นประคับประคอง แล้วก็จอดในที่ปลอดภัยได้เนี่ย ต้องชื่นชม ต้องถือว่าสุดยอดแล้วจั่งซี้นะคะ ส่วนหลายคนค่ะ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แน่นอนเลย หรือว่าหลายๆ ท่านที่เห็นข่าวนี้ แน่นอนเลยว่าซั่น ข้อยโฟกัสอยู่หม่องนี้เลย เพิ่นว่าทะเบียนรถ ทะเบียนรถ ว่าซั่น จำเหตุการณ์หลายๆ เหตุการณ์ได้บ่คะพี่น้อง เหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือตะกี้นั่นไปปีที่สาวน้ำยืนยังคงตามไปถ่ายคลิปน่ะเนาะพี่น้อง ยังจำเหตุการณ์ประมาณนี้ได้บ่ เกิดมีรถมาเฉี่ยวมาอีหยังท้ายรถบัสแบบนี้จั่งซี้น่ะนะพี่น้อง หลายคนก็แนมๆ จั่งซี้เนาะ ก็แม่นอีหลี ทะเบียนรถ ทะเบียนรถพี่น้อง หม่องนี้เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าผู้ที่ได้ยินข่าวนี้ ก็อาจสิโฟกัสหม่องนี้อยู่คือกัน ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็สุดแล้วแต่คือว่าเนาะ ให้โชคให้หมาน ผู้ใดเชื่อทางด้านนี้ หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่ หม่องนี้ก็เว้าเผื่อไว้พี่น้อง เว้าเผื่อไว้ เพราะว่าหลายคนจ้องอยู่หั่นละว่าซั่น <laughs> ทะเบียนอีหยังเกาะว่าซั่น เอาเบิ่งเอาเองเด้อพี่น้อง นี่ สาวน้ำยืนใส่ให้เบิ่งนี่ เอาเบิ่งเอาเอง เบิ่งคักๆ มักตัวใดก็หาเอาโลด คือว่ามักตัวใด <laughs> มักตัวใดก็แล้วแต่ว่าซั่นเนาะ แล้วแต่มักตั๊ว แม่นบ่ คนเฮามักบ่คือกัน มักบ่คือกัน แล้วแต่มักตั๊วเนาะ มักบ่คือกันนะ ก็เพราะฉะนั้นผู้ใดมักแบบใดจั่งใดก็เบิ่งเอาเอง เบิ่งเอาเองพี่น้อง ฝากกันไว้เนาะ ฝากกันสู่คู่สู่คน แล้วก็ฝากข่าวนี่ล่ะ ฝากข่าวงานเพิ่น ก็คือวันที่ 9 ตุลาคม 2568 นี่ เพิ่นจะทำการแสดงที่วัดกลางห้วยเม็กนะคะ วัดกลางห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พักแรมไปคือว่านะคะ ก็ส่งกำลังใจให้ทีมงานของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ตอนนี้ก็ตามติดเริ่มที่จะมาหาข่าวต่างๆ ที่จะเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อ พอดีสาวน้ำยืนก็ขาดๆ หายๆ ไปโดนเติบพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นวงหมอลำใด หรือว่าบ่ว่าจะเป็นศิลปินท่านใด ด้วยความจำเป็นส่วนโตพี่น้อง ด้วยภารกิจ ด้วยความจำเป็นส่วนโต เพราะฉะนั้นเมื่อถ้าจะเว้าข่าวเนาะ ก็จะพยายามเดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อยๆ แล้วก็จะเว้าข่าวสู่กันฟัง มีอิหยังเหตุด่วนเหตุหยังที่พอนำเสนอเว้าสู่กันฟัง ตามที่สาวน้ำยืนทันข่าวเด้อพี่น้อง เพราะว่าก็ยอมรับอยู่ว่าเจ้าของเป็นคนบ่ค่อยทันข่าวปานใด <laughs> แต่ก็ขอพี่น้องเป็นแฮงใจคือเก่า ถ้าบ่เว้า เดี๋ยวพี่น้องทางแอปแดงสิคึดฮอดกันแฮง บ่ค่อยมีความเคลื่อนไหวทางนั้น แต่ทางแอปฟ้า แอปฟ้า เพิ่มช่องทาง ก็เว้าชื่อไปโลดเนาะ ทางเฟซบุ๊ก ว่าจั่งซี้ซะ เพิ่มช่องทางเด้อพี่น้อง หลังจากมีเพจดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน ตอนนี้เริ่มเป็นสัมมาปี สัมมาปีสาวน้ำยืนสิโพสต์แล้วล่ะพี่น้อง เน้น AI แหน่จักหน่อยหนึ่ง ปัตตานีก็จะมาเฟซบุ๊กส่วนโต เฟซบุ๊กส่วนโตนี่ก็คือดีเจสาวน้ำยืนนะ นี่ก็เริ่มมาเล่นแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มมาเล่น แล้วก็ช่องทางยูทูบหม่องนี้ พี่น้องติดตามกันนะคะ หรือว่าทาง ตต. ผู้ใดจะติดตามกันทางนั้น ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ส่วนผู้ใดอยู่ทางยูทูบ อย่าลืมนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้ทางเฟซบุ๊กส่วนโต ดีเจสาวน้ำยืนนำแน่เด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดอยู่ทางเพจ อยากจะไปเป็นกำลังใจซอยทางนั้น ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกันนำนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ส่งข่าวกันเป็นกำลังใจให้กัน อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ